ซึ่งเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมทั้งหมดคือ ให้ผู้ปกครองนะคะส่งผ่านทางครูที่ปรึกษาและทางโรงเรียนต้องดำเนินการส่งข้อมูลให้ทางสพม.1 เพื่อดำเนินการต่อไปนะคะซึ่งจะขอนำเรียนผู้ปกครองนะคะว่าการโอนเงินก็จะเป็นทางสำนักงานเขตพื้นที่นะคะเป็นผู้ที่โอนเงินให้ทางผู้ปกครองโดยตรงนะคะโดยที่ไม่ได้ผ่านทางโรงเรียนแต่ทางโรงเรียนเนี่ยมีหน้าที่รวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆนะคะให้เป็นไปตามระยะเวลาที่เขตกำหนดนะคะจึงขอความอนุเคราะห์ท่านผู้ปกครองส่งเอกสารดังกล่าวนะคะตามเวลาที่โรงเรียนกำหนดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้ปกครองเองด้วยนะคะอย่างแรกนะคะ ในการ เตรียมเอกสารนะคะให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายหน้าสำเนาบัญชีธนาคารของผู้ปกครอง ถึงไหนแล้วเนี่ยโดยนะคะผู้ปกครองนะคะที่มาลงทะเบียนมอบตัวนักเรียนนะคะจะเป็นบัญชีของผู้ปกครองเช่นบิดามารดาลุงป้าน้าอาต่างๆที่ วันที่มอบตัว ได้มา ทำการมอบตัวและเขียนรายละเอียดตามตัวอย่างนะคะซึ่งตามตัวอย่างนะคะก็อยากจะให้ผู้ปกครองดูด้วยกันไปเลยนะคะอันนี้ขอให้เป็นเขียนนะคะโดยลายมือผู้ปกครอง หรือ
โคตรเยอะ
ถ้าผู้ปกครองเขียนไม่ได้ก็ให้นักเรียนนะคะเป็นคนเขียนมานะคะ มันดีเลย
ไม่ก็ถ่ายรูปออนไลน์แล้วเขียนออนไลน์
ค่ะ ดูจากในอันแรกนะคะในส่วนซ้ายมือให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายสำเนาบัตรประชาไม่ใช่ค่ะสำเนา บัญชีธนาคารนะคะ ของผู้ปกครอง ส่วนด้านซ้ายนะคะดูตามตัวอย่างเลยนะคะ บรรทัดแรกนะคะข้าพเจ้าชื่อตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของผู้ปกครองนะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนก็เป็นของผู้ปกครอง เบอร์โทรศัพท์ก็ของผู้ปกครองเช่นกันนะคะอันนี้ก็ขอชี้แจงรายละเอียดให้ละเอียดเลยนะคะผู้ปกครองจะได้เห็นภาพตามเลยนะคะซึ่งมีความเกี่ยวข้องเป็นใครของกับนักเรียนนะคะเช่นบิดามารดาลุงป้าน้าอาต่างๆนะคะของที่นี้หมายถึงของนักเรียนชื่ออะไร
ไม่ไปปรึกษาผอเขาความแบบนี้
นักเรียนชั้นไหน เลขประจำตัวประชาชน
เจ้าของ
ละเอียดยิบเลยการมา
เรียนนะคะอันนี้คือตัวอย่าง
อืม
เพราะหนูเอาแค่สำเนาบัตรกับสำเนาไอ้เนี่ย
และ มีความประสงค์ให้โอนเงินจำนวน 2,000 บาท
ครูที่ปรึกษาเป็นคนรับรอง
ตามโครงการให้ความ
อืม
จะบอกให้เขารับรองเลย
ช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงโควิด -19 ในบัญชีธนาคารซึ่งธนาคารในส่วนนี้นะคะก็เป็นธนาคารใดก็ได้นะคะ หรือถ้ามีของกรุงไทยก็สามารถที่จะแนบของธนาคารกรุงไทยได้เลยนะคะ ชื่อบัญชีสาขาเลขที่บัญชี ค่ะส่วนด้านขวามือนะคะเป็นตัวอย่างที่เขียนนะคะเป็นลายมือเขียนของผู้ปกครองหรือนักเรียนนะคะให้ชัดเจน และรับรองสำเนาถูกต้อง ทางด้านล่างนะคะก็จะมีลงชื่อผู้ปกครอง นะคะแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นลงชื่อนักเรียนซึ่งในส่วนนี้ก็ขอให้ผู้ปกครองนะคะและนักเรียนนะคะได้ลงชื่อให้ครบตามรายละเอียดตามนี้นะคะ
นี่ในนั้นเขาบอกว่าต้องมีสำเนาบัตรประชาชนนะ
ส่วนตัวอย่าง ก็จะส่ง ต่อไปทางครูที่ปรึกษานะคะเพื่อ
ที่หนูส่งให้พี่ท็อปดูอะเห็นปะ
อืม
ได้ดำเนิน
ทำไมไม่
มันเป็นแนว
การให้ผู้
เห็น
จากเขต
ปกครองได้ทำตามรายละเอียดดังนี้นะคะ
ฮะ
มันเป็นแนวจากเขต
ส่วนที่ 2นะคะ
อืม
จะเป็นการถ่ายสำเนาบัตรประชาชนนะคะ ของผู้ปกครองนะคะซึ่งรายละเอียด ก็ดูจากตามรูปภาพนะคะก็คือทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วก็จะมีให้เขียนข้อความนะคะตัวบรรจงของผู้ปกครองนะคะ
ด้านหลังเขาไม่ให้ใส่นะเด็ก
ซึ่งในตัวอย่างก็จะเขียนว่า ใช้เป็นหลักฐานสำหรับการยืนยันตนการเป็นผู้ปกครองของอันนี้เป็นคำชื่อของนักเรียนนะคะนักเรียนชั้นใด เพื่อประกอบการขอรับเงินจำนวน 2,000 บาทตามโครงการให้ความช่วยเหลือ บรรเทาค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงโควิด -19 นะคะและรับรองสำเนาถูกต้องพร้อมทั้งลงชื่อผู้ปกครองตัวบรรจงลงชื่อนักเรียนตัวบรรจงนะคะ วันที่ทุกอย่างคือให้ใส่มาให้ครบถ้วนส่วนด้านขวามือนะคะก็เป็นตัวอย่างที่เป็นลายมือการเขียนนะคะซึ่งตรงนี้ก็เช่นกันค่ะก็คือ ทางโรงเรียนก็ทำตัวอย่างให้ครูที่ปรึกษานะคะส่งต่อให้ทางผู้ปกครองเพื่อดูเป็นตัวอย่างนะคะในการเขียนนะคะ ส่วนในกรณีที่ผู้ปกครองไม่มีบัญชีเงินฝากธนาคารให้ใช้บัญชีเงินฝากธนาคารของนักเรียนแทนได้ อ๋อค่ะอย่างเช่นตัวอย่างเมื่อกี้นะคะกรณีผู้ปกครองไม่มีเงินฝากธนาคารนะคะที่ให้ใช้เงินฝากธนาคารของนักเรียนเนี่ยคือให้ใช้ บัญชีธนาคารของนักเรียนที่เปิดกับธนาคาร ต่างๆนะคะโดยใช้ของธนาคารโรงเรียนไม่ได้นะคะในส่วนนี้ก็คือถ้าผู้ปกครองมีของผู้ปกครองก็ใช้ของผู้ปกครองได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นของนักเรียนอย่างที่ได้แจ้งไปคือให้หมายเหตุไว้ด้วยค่ะว่าเป็นสมุดคู่ฝากธนาคารของนักเรียนนะคะ ค่ะ ซึ่ง รายละเอียดต่างๆนะคะในการรวบรวมเอกสารขอให้ผู้ปกครองที่ ยังไม่เข้าใจหรือว่าอะไรต่างๆให้ประสานไปยังครูที่ปรึกษานะคะ ให้แล้วก็ให้เสร็จสิ้นภายในวันเสาร์ที่ 14 สิงหาอย่างเช่นท่านผู้ปกครองท่านผู้อำนวยการได้แจ้งไปนะคะก็คือว่าทางคุณครูทางโรงเรียนต้องรวบรวมเอกสารส่งต่อให้กับทางสพม.1 ต่อไปนะคะ ใช่ค่ะก่อนที่จะส่งต่อไปคือทางโรงเรียนต้องตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนนะคะเพราะว่าเพื่อเป็น และต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนะคะ ค่ะ ทางนี้ก็ ขอแจ้งรายละเอียดแค่นี้นะคะถ้าผู้ปกครองท่านใดสงสัยหรืออะไรยังไงติดต่อทางผ่านทางผู้ที่ปรึกษานะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ผู้ปกครองตามกฎหมายของนักเรียนนะครับก็คือคุณพ่อหรือคุณแม่ นะครับและก็ ผู้ปกครอง รายที่มามอบตัว แล้วก็ลงทะเบียน มอบตัวกับนักเรียนไว้ที่ทางโรงเรียน นะครับที่ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นในรายของคุณพ่อเนี่ย ถ้าคุณแม่ ยังอยู่กับนักเรียน นะครับ ก็ให้คุณแม่ ถ่ายบัตรประชาชน นะครับทำตามกรอกข้อมูลตามที่ว่าพร้อมกับมีชื่อนักเรียนที่เซ็นตรงนั้นนะฮะแล้วก็บัญชีธนาคารของคุณแม่แล้วก็มีผู้ปกครองกับ ชื่อคุณแม่ ลงนามในบัญชีตรงนั้นแล้วก็นักเรียน ลงนามด้วย นะครับต้องเป็นคู่กันอย่างนี้ครับ